จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูย้อนหลังไปสักยี่สิบปีเนี่ยนะครับ เรามีปั๊มในประเทศเราเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น กว่าตัว นะครับ สองหมื่น กว่าตัวเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้ค้าที่มีแบรนด์ นะครับก็คือ Shell Esso Caltex บางจากปตท.อะไรพวกเนี้ยนะครับณวันนี้เนี่ย นะครับ ปั๊มเนี่ยก็มีประมาณสัก สองหมื่น ตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน สองหมื่น เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นผู้ค้าที่มีแบรนด์เนี่ย มี market share เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไอ้ปั๊มที่ไม่มีแบรนด์เนี่ยตายหมดละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย competitive landscape จริงๆมันควรจะ ใช้ศัพท์ถ้าเราใช้ศัพท์มันก็คือตลาดมัน consolidate นั่นแหละ นะครับจริงๆการแข่งขันมันควรจะน้อยลง
อืม
นะครับผู้ค้าที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆต่างประเทศเนี่ยปัจจุบันก็ไม่เล่นเรื่องราคาละไม่สู้ นะครับเพราะว่าค่าการตลาดมันไม่คุ้มก็หนีไปเล่น พวก premium product ค่าการตลาดลิตรหนึ่งเจ็ดบาทแปดบาทอย่างนั้นน่ะ คุ้มกว่า นะครับเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วในเรื่องของการตัดราคาเนี่ยมันไม่ควรมีแล้ว นะครับในตลาดปัจจุบัน แต่การแข่งขันในเรื่องของการแย่ง market share มันยังคงมีอยู่และรุนแรงเพราะว่าอะไรเพราะไอ้แบรนด์ที่เหลืออยู่เนี่ยมีเงินหมดเลย นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่ารูปแบบการแข่งขันมันเปลี่ยนไปก็คือไม่ได้เล่นในเรื่องของราคาไปเล่นเกี่ยวกับเรื่องของการบริการเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องของคุณภาพน้ำมันเป็นเรื่องของ non oil แทน นะครับ แต่เผอิญในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอประเด็นในเรื่องของ คุณขอมานะครับ
อืม
มันก็เลยมีทั้งในแง่ของ competitive ที่มันตลาดที่มันแข่งขันสูงอยู่แล้วบวกกับ margin ที่อยู่ในระดับต่ำตลาดมันก็เลยธุรกิจนี้มันก็เลยดูความน่าดึงดูดเนี่ยมันเลยน้อยลงไปครับแต่เราเชื่อว่าถ้าทุกอย่างมันกลับสู่ภาวะปกตินะครับก็จะเป็นอะไรที่เป็นธุรกิจที่พูดง่ายๆก็คือควรจะเป็นธุรกิจที่ pass through ต้นทุนไปที่ผู้บริโภคครับ
เมื่อวันก่อนก็ OR ใช่ไหมครับ ออกมาทั้งปีประมาณหมื่นล้านทั้งปีนะครับ แต่ไตรมาสที่สี่ขาดทุนเจ็ดร้อยกว่าล้าน
อืม
นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเขาสะสมมาเยอะในครึ่งแรกของปี นะฮะราวๆสักหมื่นล้านเศษ แล้วก็มากำไรนิดหน่อยในไตรมาสที่สาม มาขาดทุนในไตรมาสที่สี่ อันนี้เหตุผลเลยนะครับ ก็มาจากเรื่องของการที่รัฐบาลแคป ราคาดีเซล ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ที่ สามสิบสี่ บาทกว่า นะฮะ แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าราคาที่เราเห็นในหน้าปั๊มเนี่ยมันประกอบด้วยง่ายๆเลย ราคาที่ออกมาจากโรงกลั่น นะครับ ภาษาเราเรียกว่า ex refinery นะฮะ ex refinery ก็คือมาออกมาจากโรงกลั่นเลยเท่านี้ นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะขึ้นลงขึ้นลงก็แล้วแต่ราคาน้ำมันถูกไหมครับ ราคาค่าการกลั่น เสร็จแล้วก็จะมาบวกภาษี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้าง มี แวต อ่าอันนี้แบบพูดเร็วๆนะครับ มี แวต มีกองทุนน้ำมัน นะ มีภาษี สรรพสามิตนะครับ แล้วก็ภาษี อะไรอะไรอันนี้ municipal นี่ผมไม่แน่เทศบาลป่ะผมไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร
ท้องถิ่น อา
municipal นี่ไม่รู้ภาษีอะไรเนาะภาษาเรียกเทศบาลแต่เอาง่ายๆคือสิ่งที่เราต้องโฟกัสคือตอนนี้รัฐบาลใช้อะไรเป็นเครื่องมือ ในการ ดึงเงินเข้าปล่อยเงินออกให้กับราคาขายก็คือ
อืม
กองทุนน้ำมัน ตอนนี้กองทุนน้ำมันเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยน้ำมันลงใช่ไหมครับแต่ราคามันฟิกเนาะเขาก็เก็บ ภาษีน้ำมันเอ่อกองทุนน้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นราคาราคาก็เลยเหมือนจะไม่ได้ลง สุดท้ายก็เนี่ยรัฐบาลก็เลยตัดสินใจวันก่อนว่าปล่อยผี
ขยับ
อ่าจริงๆผมต้องเรียกว่าปล่อยผีจริงๆเลยนะคุณนิกเพราะว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยทุกปั๊ม
อืม
ทุกยี่ห้อนะครับ นะฮะ ต้องเรียกว่าเป็นผีจริงๆเลยนะ
อืม
คือคือขาดทุนกันหมดอะนะฮะ
อืม
พี ที จี ก็ขาดทุนนะครับเอ่อ ตัวตัวปตท OR ก็ขาดทุนนะ ออกมาถึงแย่ขนาดนี้ไง แล้วก็เอ่อแต่ พี ที จี งบยังไม่ออกนะครับแต่ปีทั้งปี บางจากก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เอ่อไตรมาสที่สี่เนี่ยออกมาแล้วเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงนะครับ กำไรไตรมาสที่สี่อยู่ที่สี่ร้อยกว่าล้านบาท คำถามคือเอ๊ะทำไมเขายังยังกำไรได้ขณะที่ OR ขาดทุน ใช่ไหม เอ่อต้องบอกว่าอันที่หนึ่งคือ เอ่อเขาเนี่ย ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายบวมในไตรมาสที่สี่เหมือนกับ OR OR ก็จะมีค่าโปรโมชั่น marketing อะไรเงี้ยแล้วก็บางจากเองก็ไม่ได้โดน ดีเซลเยอะเท่ากับ OR ผลกระทบทางลบนะนะครับและที่สำคัญที่สุดบางจากเนี่ยได้กำไรจากธุรกิจอื่นไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อขุดเจาะน้ำมันแล้วก็ก๊าซที่อยู่ต่างประเทศ มาผสมกันแล้วก็ไฟฟ้าทำให้เขาเลยดูไม่ถึงกับขาดทุน
อืม
นะง่ายๆเลยนะครับคือบางจากคือมินิปตท อ่าถ้าเราพูดภาษาอย่างนั้นถ้าจะเปรียบเทียบกันอาจจะไม่ได้ตรงกันทีเดียวนักเนาะนะครับเพราะฉะนั้นบางจากก็เลยดูออกมาทั้งปีที่แล้วเนี่ย กำไรนะ สูงสุดในรอบหลายปีเลยนะ
อืม
หมื่นกว่าล้านหมื่นเจ็ดมั้งครับ หมื่นเจ็ดหรือหมื่นใช่ประมาณนี้ สูงมาก ต้องบอกว่าตอนนี้บางจากเนี่ย เอ่ออยู่ในจุดที่หมายถึงตัวเขาเองก่อนนะครับยังไม่เรียกมิลานเอโซนะ อยู่ในจุดที่เอ่อ ดีใจหายอ่ะ
อืม อืม
ถ้ามาบวกกับเอสโซอาจจะดีจนไม่หายใจก็ได้ คือมันดีมากเหลือเกิน ดีจนแบบ
ครับ
ขอหยุดหยุดอึ้งไว้สักพักหนึ่งไงก็ไม่ต้องหายใจเลยโอ้โหแบบว่า เพราะเอสโซนะครับเอสโซ สามไตรมาสเอสโซยังไม่ออกทั้งปีนะแต่เอาผมเอาสามไตรมาสให้ท่านเห็นก่อนเรียงไปเลยก่อนเรียงตั้งแต่นะครับ OR นี่ออกมาหมื่นหมื่นหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าไตรมาสสี่ขาดทุนใช่ไหมอ่าแล้วก็มาตัว เอ่อตัวตัวบางจากเนาะออกมาหมื่นกว่าล้านอ่ะเยอะกว่า OR ปีที่แล้วอ่ะแล้วก็เอ่อ ปั๊มเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย กำไร ปีที่แล้วนี่นิวไฮเลย
อืม
เสร็จแล้วก็ขยับมาเอสโซสามไตรมาสที่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วสามไตรมาสเนี่ยกำไร หมื่นหนึ่ง
อืม
อันนี้ไตรมาสสามขาดทุน สามพัน กว่าล้านนะเอสโซอ่ะแต่ไตรมาสสองกับไตรมาสหนึ่งรวมกันเนี่ย กำไร หมื่นสี่พัน อันนี้เอสโซอย่างเดียวนะครับ พอไตรมาสสามขาดทุนก็เลยเหลือ หมื่นหนึ่ง พัน เลยเหลือ หมื่นหนึ่งพัน สมมุติไตรมาสสี่ขาดทุนแล้วกันอ่ะเต็มที่ก็อาจจะ แปด เก้าพัน หมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาบางจากบวกเอสโซวันนี้ คุณจะเห็นภาพว่ากำไรต้องประมาณเท่าไหร่ครับ สองสามหมื่นล้าน ใช่ไหม สองสามหมื่นล้านนี่คุณนี้ว่าเยอะไหมเยอะ
โอ้โหมหาศาลครับ
โอ้เยอะ แล้วผมบอกเลยว่า ปั๊มเอ่อปั๊มเนี่ย รวมกันก็ สองพันหนึ่งร้อย กว่าปั๊มเนี่ยก็จะมีกำไรสัก ผมคิดว่าสักพันกว่าล้านนะ พันสองพันสองสามพันล้านอย่างน้อยๆอ่ะ อย่างน้อยปีหนึ่งนะสองสามพันล้านนะแล้วก็เอ่อ ที่เหลือก็จะเป็นอย่างอื่นไปนะครับอันนี้อันนี้คือภาพที่อยากจะให้เห็น ส่วน OR ก็ก็อย่างที่เห็นว่าปีหนึ่งก็กำไรหมื่นบวกลบ อ่าหมื่นบวกลบนะครับที่ สองพันสี่ร้อย กว่าปั๊ม นะ
อืม
พี ที จี นะครับ พี ที จี นี่ต้องบอกว่าสามไตรมาสออกมากำไรเก้าร้อยกว่าล้าน สามไตรมาสนะ
อืม
แต่ต้องบอกว่าไตรมาสสี่สงสัยจะขาดทุน
อืมอืม
เพราะว่าโดนไอ้นี่ไงครับโดนเรื่องค่าการตลาดด้วยต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้อาจจะขาดทุนแต่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับไบโอดีเซลของเขาเนี่ยก็ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ในไตรมาสที่สี่นะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่าตลาดก็รับรู้ไประดับหนึ่งแล้วนะอันในไตรมาสสี่เนี่ย ก็จะทำให้ปีที่แล้วจบเนี่ยไม่ค่อยสวย น่าจะกำไรต่ำพันต้องบอกว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย พี ที จี แทบจะไม่เคยกำไรต่ำพันเลยนะ ปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วก็คือปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะกำไรพันล้าน ปีสองพันยี่สิบเนี่ยสูงกว่านั้นอีกนะก็เหมือนมีพันหกพันเจ็ดนะพันห้าพันหกเจ็ดเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ พี ที จี นี้ย่อลงมาเรื่อยๆเลยนะกำไรเนี่ย ซึ่งแปลว่า อ่ะคราวนี้มันเรามาตีความว่าสาม สาม สามก๊กใช่ไหมเราไม่ได้ลองคุยกันสามก๊กใช่ไหมครับ ก๊กแรกคือ
ครับ
พี โอ อาร์ เนี่ยออกมาปีที่แล้วหมื่นล้านอ่ะนี่ด้วย environment คล้ายๆกันถูกไหม ก๊กที่สองคือ พี ที จี ซึ่งออกมาน่าจะกำไรไม่ถึงพัน ปีที่แล้วนะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวที่สามก็คือตัวบางจากบวกเอสโซ ที่เมื่อกี้ผมพูดละ น่าจะออกมา สองหมื่น กว่าล้านปีที่แล้ว โดยกำไรน่าจะมากกว่า สองหมื่น ล้านเนี่ย มาจากธุรกิจที่ไม่ใช่ปั๊ม ที่ไม่ใช่ปั๊ม อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังเอาก๊กสามก๊กมาเทียบกันแต่มันเป็นสามก๊กที่มันไม่เหมือนกันต้องเรียกว่าเอสโซกับบางจากเหมือนอะไรครับ เหมือนอะไรดีอ่ะ เหมือนแตงไทยเนาะใหญ่ๆเนาะ อ่าลูกใหญ่ไงลูกใหญ่
ครับ
เป็นโทรทัศน์ไทยไปซื้อไปซื้อฝรั่งไง นะครับส่วน OR เนี่ยก็จะเหมือนอะไรดีอ่ะ OR ก็อาจจะเหมือนกับ Big Apple อ่า Big Apple นี่คือเมืองอะไรคุณรู้รู้ป่ะ นิวยอร์ก
อืม
nickname ใช่ไหม Big Apple นะ ส่วน พี ที จี ต้องเรียกว่า แหมไม่อยากเรียกเรียกซัวตังไลก็ได้นะเรียกเรียก <laughs> คือมันมันเป็น Apple ที่เล็กลงอ่ะอ่าเพราะฉะนั้น
อ่า
เนี้ยถ้าคุณดูแค่ปั๊มอย่างเดียวเนี่ยจำนวนปั๊มอย่างเดียวกันนะ OR สองพันสี่ร้อย กว่า พี ที จี เนี่ยเยอะสุดเลยนะ สองพันห้าร้อย หกร้อย เลยอ่ะ ส่วนบางจากเอสโซเนี่ยบวกกันเนี่ยประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย กว่าซึ่งน้อยที่สุดแต่กลายเป็นว่าบางจากเอสโซกำไรเยอะที่สุดเลย เพราะส่วนใหญ่มันมาจากโรงกลั่น ซึ่ง OR ไม่มี ซึ่งพอ พี ที จี ไม่มี ถูกไหมครับ แน่นอนฮะโรงกลั่นมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะอาจจะมีขาดทุนบ้างกำไรบ้างแต่วันเนี้ย ถ้าเราจะเปรียบเทียบสามก๊กอันเนี้ย ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าก๊กแรกที่ตอนเนี้ยเหมือนกับจากเดิมที่เหมือนกับ ก๊กก๊กวิ่งตามนะเออนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนไม่ใช่แล้วนะมันเหมือนกับว่าบางจากเอสโซจะกลายเป็นก๊กผู้นำซะมากกว่าแล้วนะ
อืม
เพราะว่าดูดูจากกำไรที่เข้ามาเนี่ย เพราะว่าตัวบางจากเองเนี่ยมันมีทั้งไฟฟ้ามีทั้งปั๊มโรงกลั่นนะครับมีไบโอดีเซลถูกไหมครับมีเยอะแยะเลย นะส่วนเอสโซเองก็มีทั้งปั๊มแล้วก็โรงกลั่น พอเอามารวมกันเนี่ยโห asset มันทรัพย์สินมันเยอะ นะแล้วก็ เกิด diversify เกิดขึ้นถูกไหมเพราะว่าทั้ง กระจายตัวทั้งธุรกิจหลายอย่างมากเลยเหมือนปเหมือนมินิปตทเลย แล้วก็กระจายทั้งอะไรครับ location สถานที่ด้วยถูกไหมเพราะว่ามีศรีราชาหนึ่งอันใช่ไหม จะพระพระโขนงนี่หนึ่งอันใช่ไหมอ่าเห็นไหมฮะก็จะมีสองอันแล้วฉะนั้นถ้าถ้ารวมสำเร็จถ้ารวมสำเร็จนะครับ บางจากเนี่ย ผมว่า จาก แหมไม่อยากจะพูดว่าถ้าจากซินตึงเนี่ยจะกลายเป็นรูปหล่อเลยนายแบบเลย แบบนั้นเลยนะเพราะว่าเผอิญว่าได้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 แบรนด์เนมเอสโซมาใส่ไง อ่าเหมือนใส่เปลี่ยนเปลี่ยนจากเสื้อผ้าธรรมดาเป็นโอ้โหแบรนด์เนมเลยนะใส่ยี่ห้อหลุยยี่ห้ออะไรเข้ามาเนี่ยโหหล่อเลยคันนี้ อ่า อันนี้คือภาพที่ผมเห็น นะ เพียงแต่ว่าบางจากเอสโซอาจจะมีความเสี่ยงบ้างตรงที่ว่า บางจากจะต้อง รวมธุรกิจ แล้วต่อยอดให้ได้
อืม
ตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเขารวมธุรกิจเสร็จแล้วต่อไม่ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนเอสโซจะออกหมด
อืม
มันจะกลายเป็นอะไรครับ มันก็จะกลับไปเหมือนกับสองสองอันถูกไหมของกลุ่มอะ ถูกไหมฮะ
อืมครับ
ซึ่ง ตรงนี้ผมต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าเป็นเป็นศิลปะและความสามารถของบริษัทแต่ละบริษัทเลยนะ หลายๆบริษัทเนี่ยซื้อกิจการเข้ามาแล้วรวมไม่ได้ หรือใช้เวลานานเกินไป ซึ่งเวลาเนี่ย สำคัญมากเลยนะคุณอีกตอนนี้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอคุณรวมไม่ได้หรือคุณรวมได้ช้าเกินไปเนี่ย คุณจะสู้คู่แข่งไม่ได้ โดยเฉพาะเพราะธุรกิจคุณมันคือ global ไง มันคือทั้งโลกอ่ะ คนเขาไม่รอคุณหรอกทั้งโลกอ่ะ นะขณะเดียวกันเนี่ยบางจากเองเนี่ย ผมว่า ถ้ารวมแล้วความแข็งแรงเขาอะมาจากอะไรบ้าง หนึ่งมาจากโรงกลั่นสองโรงสอง location อันนี้น่าสนใจกำลังผลิตก็ใหญ่ ถูกไหมฮะ แล้วก็ เป็นโรงกลั่นที่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าดีทั้งสองโรงเลยนะ เพราะบางจากเนี่ยเพิ่งมา run เต็มปีสองปีนี้เองนะ โหตั้งมาสามสิบปีนี่ถ้าจะไม่เคย run เต็มเลยนะบอกก่อนนะ คือคือผมต้องเข้าใจอย่างนี้ คุณเอาโรงกลั่นบางจากโรงกลั่นเอสโซเนี่ย มิติที่ผมคิดคืออะไรรู้ป่ะ เป็นโรงกลั่นที่ไม่เคย run เต็มแล้วเพิ่งมาเต็มโรงหนึ่ง ก็โรงกลั่นที่ไม่เคยเต็มแล้วก็ยังไม่เต็มแต่เดี๋ยวจะเต็มอีกโรงหนึ่ง ก็คือเอสโซ แต่คนละเหตุผลนะครับ บางจากเดิมไม่เต็มเพราะ ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอแต่ตอนนี้ได้ละ checklist ละโอเค เอสโซเนี่ยไม่เต็มเพราะว่าแม่ไม่ให้ไม่ให้ run เต็ม แต่ตอนนี้ได้ละ ทำไมถึงได้ฮะเพราะว่าโลปั๊มสองปั๊มสองสองกลุ่มบริษัทมารวมกันเนี่ยมันมี demand พอๆกับ สองโรงกลั่น run เต็ม เพราะฉะนั้นเขาจะได้เปรียบตรงนี้มากเลย อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่เป็นโรงกลั่น เรื่องที่สองก็จะเป็นของปั๊ม สองพันหนึ่งร้อย แต่ สองพันหนึ่งร้อย ตอนนี้ ต้องเรียกว่า มีคุณภาพพอใช้ได้คุณภาพผมดูจากอะไรหนึ่งดูจากวอลลุ่มจำนวนขายน้ำมัน ต่อปั๊ม ปกติแล้วนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าเราเห็นตัวเลขเกิน สองแสน ลิตร ต่อปั๊ม ต่อเดือนแบบนี้เรียกว่าดีละ อ่าแต่ถ้าเกิดแบบแสนหนึ่งอย่างเงี้ยยังไม่เท่าไหร่ อย่างของของของเอ่อ พี ที จี เนี่ยจะอยู่ประมาณแสนกว่าเอง นะครับแต่ของ เอสโซ เนี่ยเกินสองแสนส่วนใหญ่ สองสามแสนหมดอ่ะ สามสี่แสนก็มี ของบางจากส่วนใหญ่ก็จะประมาณสองแสนกว่า นะเพราะฉะนั้นพอเอามารวมกันเนี่ยแปลว่า เขาจะมีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง นะแต่สิ่งที่เขาอาจจะไม่ไม่เด่นมากตอนนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเด่นหรือเปล่านะต่อไปก็คือ non oil
อืม
เพราะว่า non oil ตอนนี้อินไม่ว่าจะอินทนินหรือไม่ว่าจะเป็น Coffee Journey ที่อยู่ภายใต้ Minor ช่วย operate ให้กับ เอสโซ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ เอาอยัางไง ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปในเวไหนนะ นึกออกไหมฮะเอออันนี้ผมไม่รู้อันนี้อันนี้ผมยังเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าเขาจะเอาอยัางไง เช่นเขาจะเอาอินทนินใส่เข้าไปทุกที่เลยแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นหรือเขาจะให้ Minor เนี่ยทำ Coffee Journey ต่อไป แล้วอาจจะมาช่วยทำอินทนินให้เขาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอะไรเงี้ยอย่างที่เขาทำกับ อะไรอะ เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตอะที่ตอนนี้ให้เซ็นทรัลมาช่วยทำอะครับ
อืม
ใช่ไหมเอาเอาให้เซ็นทรัลมาช่วยทำเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกว่าตัวอันดับหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดคือบางจาก เพราะว่า บางจากเอสโซเนี่ยการว่าเอ่อความแข็งแรงของการรวมกันตอนนี้ถือว่าสูง แล้วถ้าเกิด implement ดีๆนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ จะยิ่งทำให้ความแข็งแกร่งเนี่ย มันแซงทางโค้งได้อะ
อืม
ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือก๊กที่หนึ่งซึ่งก๊กเนี่ยผมว่าตอนนี้เหมือนกับก๊กโจโฉเลย
อืม
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยเดิมเนี่ยเราจะคิดว่า OR เนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหมคุณนิก วันนี้ ไม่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 แน่ต้องใช้ว่าไม่แน่ละ นะครับ OR ตอนนี้น่าจะลงมาอยู่ที่สองแล้วนะ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในมุมของผมนะเอาผมอาจจะประเมิน ในภาพของผมก็คือว่า OR เนี่ยได้ได้ได้ legacy ที่ดีมาจากตอนตอนที่ปตท.ถ่ายโอนมาให้ใช่ไหมซึ่งปตท.ก็ถ่ายโอนให้ลูกๆมาหมดแหละแต่ว่า OR เนี่ย ผมยังรู้สึกว่า เขา too slow too little ไปหน่อย คือตั้งแต่เข้ามาในตลาดเนี่ย แล้วระดมทุนเข้ามาเนี่ย แน่นอน OR มีการซื้อกิจการเยอะจริง
ครับ
แต่ผลที่เกิดจากการซื้อกิจการเนี่ยเรายังแทบไม่เห็นเลยนะ
อืม
เรายังแทบไม่เห็นเลยนะ ทั้งทั้งที่ก็ซื้อมามากมายก่ายกองเลยนะ อันที่สองคือบนกลยุทธ์เชิงกลยุทธ์เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาอยากทำอะไรเช่นเขาอยากจะเพิ่ม non-oil เยอะๆหรือว่าเขาอยากจะรักษา oil ในขณะที่เพิ่ม อี วี อยู่ตรงกลาง หรือเขาจะไปทาง mini community mall เอ๊ะผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าดูแล้วมันไม่ชัดสักอย่างเลย พอมันไม่ชัดปุ๊บนะ แล้วเกิด พายุ perfect storm แบบที่เราเห็นนะ คืออะไรครับหนึ่ง
อืม
ดีเซลโดน cap
อืม
สองนะครับ เจอโควิด นะ นะครับ และสามก็คือเอ่อเรื่องของที่เขาไม่อาจจะ manage ผิดพลาดไปบางเรื่องบางช่วง อย่างเช่นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยง hedging ผิดไป หรือเรื่อง inventory loss อย่างไตรมาสที่สี่ที่
อืม
OR กลับขาดทุนเนี่ยเหตุผลหนึ่งมาจากหลักมาจากอะไรรู้ไหมครับ มาจากการที่เขาต้องไปนำเข้าน้ำมันแพง เพื่อจะมาขายให้ปั๊มเขา เนื่องจากว่ามันมีโรงกลั่นบางโรงเนี่ย ปิดทำการไปนาน ทำให้ supply ของน้ำมันเนี่ยมันน้อยลงไงครับในประเทศ เขาเลยต้องไปนำเข้าน้ำมันซึ่งแพงกว่าในประเทศ แล้วมาขาย ตรงนี้ก็เลยโดนสองเด้งเลย เด้งที่หนึ่งคือโดนน้ำมันแพงเข้ามาขายส่วนหนึ่ง อีกเด้งหนึ่งก็คือโดนดีเซล อ่าก็เลยทำให้
อืม
OR เนี่ย เหนื่อย ฉะนั้นตอนนี้ผมคิดว่า OR เนี่ยอยู่ในจุดที่ เคยได้เปรียบสูง
อืม
แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มได้เปรียบน้อยลง แล้วถ้าเกิดบางจากเอสโซบวกกันเรียบร้อยนะ ผมว่าความได้เปรียบนั้นเนี่ย มันแทบจะหายไปเลยอะเหลือน้อยเลยอะ เหลืออยู่ข้อเดียวคือ
อืม
Amazon ที่เป็นความได้เปรียบจริงจังแล้วตอนนี้ ที่เหลือผมว่าไม่ใช่ละ ซึ่งมันอาจจะถูก offset ด้วยโรงกลั่นก็ได้ อ่าอันเนี้ยอันนี้ถึงคิดว่า OR เองตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าถ้าผู้ถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องคิดว่าคิดหนักนะครับตอนนี้เพราะว่าถ้ายัง เดินด้วย speed แบบนี้ผมว่า มันจะ too slow too little จริงๆ
อืม อืม
จริงๆผมผมอยากจะเพิ่มเติมว่ากลุ่มปตทเนี่ย
อืม
ผมว่าปัญหาใหญ่เลยเนี่ยคือโครงสร้างของเขา เพราะว่าการบริหารจัดการเนี่ยมันช้าไปนิดนึง นะฮะอย่างปตท จี ซี เนี่ยมีการ merge กัน สามสี่ บริษัท แต่กว่าจะ merge กันเรียบร้อยกว่าจะอะไรเนี่ยโห
อืม
ใช้เวลาตั้งหลายปี แล้วทุกวันนี้ ก็เห็นผลว่ามัน มัน suffer นะคนนี้ปี โหปีที่แล้วเนี่ยกำไรเดี้ยงไปเลยอะนะอันนี้เป็นเป็นจุดหนึ่งที่ผมมา เป็นห่วง ว่ามันอาจจะมันจะจะมาตกทอดมรดกเนี่ยที่ไม่ดีนะให้ให้กับ OR ก็จะก็เป็นตัวตัวที่ผมมอง ส่วน พี ที จี ตอนนี้ ต้องเรียกว่าจำนวนปั๊มเยอะก็จริง แต่ volume มันน้อยไง แล้วก็ ถือว่า non-oil ก็น้อยฉะนั้น พี ที จี ตอนนี้ต้องเป็นก๊ก ไม่รู้ก๊กเล่าปี่หรือก๊กซุนกวนผมไม่ค่อยแน่ใจนะตอนนี้เพราะว่า ต้องเรียกว่าตอนนี้เขาก็ เหนื่อยอ่ะ แต่ว่าในช่วงสั้นเนี่ย เขาน่าจะฟื้นตัวได้เร็วที่สุด เพราะว่าเขาขายดีเซลเยอะที่สุด
อืม
สัดส่วนประมาณทักแปดเก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งคนอื่นอาจจะขายสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ดีเซลเพราะฉะนั้นเวลารัฐบาลบอกเอ่อ ราคาดีเซลเลิก cap เนี่ย marketing margin ปุ๊บเนี่ย เขาก็จะได้เปรียบ นะเขาจะได้เปรียบตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้น พี ที จี จะดีในช่วงสั้นจะเห็นว่าราคาหุ้นก็เด้งมาระดับหนึ่ง แต่ว่าในช่วงกลางผมก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่า เขาใหญ่ แต่ใหญ่แบบ ภาษาผมเรียกว่าไม่ไม่ไม่แน่น เท่ากับ OR กับ คู่คู่หูคู่หาที่จะมาเนี่ยนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี ที จี ก็ยืนในตำแหน่งที่ต้องเรียกว่า มินเมเหมือนกัน นั้นถ้าวันนี้เราเรามาพูดถึงสามก๊กของของปั๊มเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ความชัดเจนที่ผมคิดว่า ดีที่สุดได้เปรียบที่สุดน่าจะเป็นบางจากกับ เอสโซครับคุณอีก